อ้าว <coughs> มื้อนี้ก็ออกมาท่งนาหลังจากฝนตกเบิดมื้อแล้วก็ฝนเสี้ยงพี่น้อง ก็ออกมาท่งนาเบิ่งบรรยากาศท่งไร่ท่งนาก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง หลังจากที่เฮารอคอยฝนมาโอ้ย สุดแสนสิทรมาน รอคอยฝนก็เลย ข้าวที่หว่านแห้งๆไว้นี่ตั้งแต่วันที่เจ็ดเมษาก่อนสงกรานต์นี่แหละ ฝนตกมาใส่สองเทื่อแต่ว่าหังพอตั้งแต่ดินลายนี่แหละแต่ละเทื่อนะมันก็บ่ออกจากเทื่อมันดินแห้งแต่ว่ามื้อนี้อันนี้ออกมาเดดมาดาดแต่ว่ามื้อนี้มื้อคืนนี้กับมื้อวานนี้ฝนตกโดนพี่น้องตกก็บ่แห้งปานใดดอกแต่แห้งเติบอยู่แต่ว่าหังตกโดนเฮ็ดให้ดินก็ซุ่มน้ำก็หงและให้มันก็ได้ปลูกไว้เกือบสองเดือนแล้วยังบ่ออกมันก็ได้มันสิออกบ่เนี่ยหาจังเริ่มปิกซิกปิกแซกขึ้นดีต่อมันก็ได้สามไปเทื่อนึงแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยให้นาก็ได้คุณฟ้าก็ได้มืดครึ้มอ้อมไปอ้อมมาหลังจากช่วงเช้ามันตกมาประมาณจัก สองสาม ชั่วโมงมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สิบสามนะพี่น้องสิบสามพฤษภามื้ออื่นก็เป็นวันอาทิตย์เป็นมื้อเลือกตั้งมื้ออื่นพี่น้องเป็นมื้อเลือกตั้งมื้ออื่นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาก็ประมาณนี้แหละฝนตกมาก็มีใจชื่นจักหน่อยต้นไม้ต้นกากะเหลาดอกสีม่วงๆกากะเหลาดอกสีม่วงๆพี่น้องแต่ว่ามันเริ่มหล่นแล้วล่ะมันหลาแล้วกากะเหลามันสิเริ่มบานช่วงเดือนเมษาปลายๆประมาณเมษากลางๆมาหาปลายๆนี่ล่ะมื้อนั้นเอาคลิปหนึ่งลงให้พี่น้องเบิ่งกรมอุตุว่าฝนสิตกบ่ตกพี่น้องมื้อนั้นมีแต่ลมฟ้ามืดคือกันนี่ล่ะแต่ว่าบ่ตกแต่ว่ามื้อนี้ก็บรรยากาศก็เย็นสบายเด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะฝนตกลงมามันก็พอปานนี้ประมาณนี้ล่ะ สวนยางก็เขียวชอุ่มพุ่นละ เลาะรอบๆท่งนา บ้านพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นจั่งใดก็คอมเมนต์มาเว้าให้กันฟังได้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งแม่นมันทรมานคัก รอฟ้ารอฝนนี่ก็ได้ ตกมาก็รู้สึกว่ามีความเย็นชุ่มฉ่ำดี ปีกายนี่หว่านจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หว่านแห้งจั่งซี้ล่ะ ข้าวกำลังออกมา น้ำมากมาพอดีปีกายนี่ ท่วม นาท่งนี่ ประมาณหกไร่ ท่วม ท่วมตายเบิด ข้าวกำลังแตกออก บัดนี้มา มาปั่นตมหว่านอีก หว่านแล้วน้ำก็มากมาท่วมอีก เน่า ถิ่มอีก โอ้ย ปีกายจั่งแม่นเฮ็ดยากหลาย ทรมานหลายปีกายนะ น้ำแห้งลงหม่องใดก็หว่านไปหม่องนั้น เอาข้าวดิบๆมาหว่านเลย ปีกายนี่ เออ จนกว่าฮอดพุ้น ช่วงกรกฎาพุ้น เขาเจ้า ซุมเขาเจ้าเฮ็ดกล้านาดำ เขาเจ้ากล้าเหลือจั่งค่อยได้ไปซื้อกล้าเขาเจ้ามาดำปีกายค่อยได้กินพี่น้อง แต่ว่าปีนี้หวังว่าคือสิบ่เป็นคือปีกาย <laughs> เอา เอาบรรยากาศท่งนาให้พี่น้องเบิ่ง ฝนตกมา ชุ่มฉ่ำดี <coughs> มันก็โอ้ย บ่มีฮอดแนวสิสามละพี่น้อง เบิดแนวสิสามละ ลำมันก็หมดละ เอาไว้เท่าใดก็เบิด อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนเด้อ อ่า คลิปต่อไปจั่งค่อยว่ากันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก็สวัสดีครับ